สวัสดีครับ ผมวาวานะครับ เอ่อ เกมนี้คือ Seven Day นะครับ คลิปที่ เท่าไหร่ไม่รู้ วันที่สามของการเริ่มต้นใหม่นะครับ เนื่องจากปัญหา ไปอ่านดูแล้วแหละ น่าจะเป็น ประมาณว่าข้อมูลเยอะเกินอะไรประมาณนี้เหมือน Minecraft อะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้ก็ จากแมปคราวที่แล้วคืออยู่ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนลืมแล้ว อยู่ อยู่แถวนี้ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็วิ่งตรงมานี่เลย ไม่ได้แวะนี่ด้วย นี่คือที่ไปหาปืน วิ่งมาเรื่อยๆ กะไปตรงนี้ เคยไปแล้ว มันน่ากลัวมาก ก็ เออ ปกติคือวิ่งลัด แต่วันนี้คือวิ่งไปลัดคือมาทางนี้ งานตรงมาก็เจอ สิ่งก่อสร้างนี้นะครับ ก็ พังๆเนี่ยแหละ แล้วก็ซอมบี้ก็มากมาย อยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วย ก็วิ่งขึ้นมางั้นๆแหละขำๆ ก็บังเอิญ เจอแล้วแหละ กล่องนี้ อันนี้นะครับ Auger ในที่สุดก็เจอ Auger นะครับ Auger คืออะไร คือ ที่บอกไปว่า มันเอาไว้ขุดนั่นเองนะครับ ขุดยังไง ขุดอย่างนี้ นี่ลองลองขุดไปทิ้งแล้ว เพราะว่า ทำไปทิ้งแล้ว บังเอิญว่า accident ก็เลยทำใหม่ ครับ ก็ เนี่ย มันก็ เร็ว เร็วประมาณ เลื่อยไฟฟ้าตัดไม้อ่ะ ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ถ้า ถ้ามีโอกาสก็พยายามหาให้เจอแล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมเจอสองที่แล้ว คือตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง อ่า น่าจะตรงนี้นะครับ ที่เป็นปั๊ม ที่เป็นปั๊มนะ นั่นแหละ สองที่ที่เจอ แต่ว่าในในหมู่บ้านเนี่ย ไม่น่าจะมี เพราะในหมู่บ้านจะเป็น เป็นเลื่อยไฟฟ้าใช่ไหม มันไม่น่าจะทับกันนะครับ ก็นี่แหละ มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ จะ จะทำ ปลูกผักให้ดูแล้วกันนะครับ อืม บอกไว้ก่อนเลย คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ สั้นๆเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอก คนที่บ้านไง คนที่บ้านไง ก็ ต้องรอให้ไม่อยู่กับรอให้หลับอ่ะ งั้นก็ทำไม่ได้อ่ะ เนี่ย กวนตลอดอ่ะ สะกิดทั้งคืนอ่ะ ขอโทษ แม่งเข้าเลทอีกแล้ว นะครับ อันนี้ก็ปิด อันนี้คือทางขึ้นนะครับ ผมปิดทางขึ้นไว้ เพราะว่าเป็นบันไดเหล็ก ขึ้นได้แน่นอน สองนัด ปังปัง โดนด้วย นะครับ นัดที่สองไม่โดน โดนนัดที่สาม ยิงไกลไปไหมเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆเล่นเจอ building นี้ก็ ลองแวะเข้ามาดูนะ โอเค จบคลิป กดไลค์ด้วย กดด้วย ไม่กดงอน ก็จะมีเสียงบอกก็เรื่องของมึง แชร์ให้ด้วยก็ได้เนาะ อืม เอ้ยอย่าเลยอย่าเลย ไม่อยากดัง เดี๋ยวดังแล้วทำตัวลำบาก อยู่อย่างเงี้ยแหละ แบบจะไล่จะไล่คนดูให้น้อยนะ เนาะ สู้ตาย สู้ๆ หวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีเนาะ ทำไมไล่ไปนอนจัง ไม่รู้ผมเวลาผมทำอะ คือกลางวันก็ทำงานใช่ไหม เวลาดูคลิปใครเนี่ยผมก็ดูก่อนนอนอะไรเงี้ย เออ ก็ ถ้าเขาบอกว่านอนหลับฝันดีบ้างก็เออจะดีบ้าง ไปแล้ว บ๊ายบาย ผมว่ามาเจอกันคลิปต่อไป จะมาสอนวิธีการ ปลูกผัก บ๊ายบาย สวัสดีครับ